วันนี้เอาเรื่องมาจากลิเวอร์พูลเอโคเขาเขียนไว้ได้ค่อนข้างน่าสนใจอะเขาบอกว่า 3 สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำให้ได้ในช่วงพักเบรกทีมชาติค่ะ โอเค ด้วยสถานการณ์เนี่ยการเป็นรองจ่าฝูงและตามอาร์เซนอลแค่แต้มเดียวมันดูไม่น่ากังวล แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูแล้วเนี่ยติดติดขัดขัดไปหมด ผู้เล่นหลายคนดูเหมือนจะถูกไม่ได้ใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นั่นจึงทำให้สปอตไลท์มันถูกโฟกัสมาที่อาร์เนอร์อย่างช่วยไม่ได้ โชคดีมากๆค่ะที่การเบรกทีมชาตินั้นมาได้ถูกที่ถูกเวลาพอดี เปิดโอกาสให้กับทีมงานได้ทบทวนในสิ่งที่ผิดพลาด และเตรียมวิธีในการแก้ไขเพื่อให้ทีมนั้นกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมนะคะ หลังจากที่จบไปทีมฟีฟ่าเดย์ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าอยากให้อาร์เนอร์ลองทบทวนแท็กติกของตัวเอง ซึ่งแน่นอนอาร์เนอร์เนี่ยเขาพิสูจน์แล้วว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกุนซือที่ฉลาดที่สุดในอังกฤษ หลังพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามา แต่ถึงแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ยแต่ช่วงที่ผลงานฟอร์มตกสิ่งหนึ่งที่ต้องนำมาทบทวนนั่นก็คือระบบการเล่น 3 นัดที่ลิเวอร์พูลแพ้รวดเนี่ยอาร์เนอร์ใช้ระบบ 4-2-3-1 คือการยึดรูปแบบ 4-2-3-1 นี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือจะช่วยรองรับกลางที่แน่น แล้วก็เต็มไปด้วยนักเตะฝีเท้าดี แต่เขาบอกว่าคำถามคือถ้าเบรกกลับมาแล้วลองกลับไปใช้ 4-3-3 ดูไหม นั่นเหตุเพราะว่าชัยชนะที่มันน่าจดจำหลายครั้งอะค่ะ อย่างเกมชนะเรอัลมาดริด2-0 แล้วก็ถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซน4-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีที่แล้ว มันก็เกิดขึ้นจากระบบ 4-3-3 อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการแข่งขันของทีมภายในแดนกลาง อย่างเช่นฟลอเรียนเวียร์ตที่อยากจะได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองหลังพักเบรกทีมชาติ ซึ่งยูว่าเรื่องนี้น่าสนใจนะคะ ก็แอบเห็นด้วยกับเขาเหมือนกัน เพราะว่าเคยคุยกับทุกคนไว้แล้วถ้าเกิดจำกันได้นะคะ เหมือนว่าการที่โดมินิกโซโบสไลฟอร์มดี มันเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์ไม่ได้คาดคิดเอาไว้ค่ะ แล้วนั่นจึงทำให้อาร์เนอร์นั้นเนี่ยเสียดายขึ้นมา แล้วก็พยายามที่จะใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ 4-2-3-1 เนี่ยดูเหมือนอาร์เนอร์จะยึดในแบบฟอร์มนี้ แต่ปัญหาของมันก็คือ ในเมื่อคุณยังหาสมการ 11 ผู้เล่นตัวจริงไม่ได้ ลองกลับไปยึด 4-3-3 ก่อนไหมเพราะอย่างน้อยผู้เล่นก็เข้าใจในระบบกันเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว อย่างที่ 2 ค่ะ การจัดการนาทีลงสนามของนักเตะ คือนอกจากเรื่องระบบเนี่ยเขาบอกว่าทีมควรจะทบทวนด้วยว่าใครได้ลงมากเกินไป และใครที่ได้โอกาสลงน้อยเกินไป คือปัญหาหนึ่งที่น่าสนใจคือแนวรุกริมเส้นค่ะโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโคดี้กักโปได้ลงมากแต่ผลงานเขาบอกว่าดูยังไม่ค่อยน่าพอใจในซีซั่นนี้เท่าไหร่ อย่างซาลาห์เนี่ย630 นาที ยิงกับแอสซิสต์รวมกันไป 4 ประตู เช่นเดียวกันกับโคดี้กักโปที่ลงสนามไป 556 นาที ยิงและแอสซิสต์ไป 4 ประตู ส่วนเฟเดริโกเคียซ่าเนี่ยที่ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพียงชั่วโมงกว่าๆปรากฏว่าเคียซ่าทำประตูได้ในเกมสำคัญทั้งอย่างในเกมเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธแล้วก็เกมที่ตีเสมอคริสตัลพาเลซรวมถึงในซีซั่นก่อนเนี่ยในรอบชิงคาราบาวคัพเคียซ่าก็ยังทำประตูได้ถึงแม้ว่าจะได้โอกาสในการลงสนามเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น เขาบอกว่าไม่ได้หมายความว่าต้องโทษซาร่าหรือต้องโทษโคดี้กักโปนะ แต่ทีมอาจจะต้องกล้า rotation หน่อย โดยเฉพาะในช่วงที่ทีมนั้นฟอร์มสะดุด และอย่างสุดท้ายค่ะลิเวอร์พูลเอโคเขาเน้นข้อนี้มากๆนะคะ เขาบอกว่า เตรียมเต็มที่เพื่อจะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเบรกนี้คือการวางแผนเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้หลังที่จะต้องกลับมาแข่งในวันที่ 19 ตุลาคมที่แอนฟิลด์การพลาดแต้มในบ้านต่อคู่แข่งตลอดกาลจะยิ่งกดดันบรรยากาศรอบทีมและอาร์เนอร์ต้องหาทางคว้าชัยชนะให้ได้โดยเฉพาะในการเล่นในแอนฟิลด์และโชคดีที่ทีมอื่นเนี่ยเขาเผยจุดอ่อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปให้แล้วเช่นในเกมที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป1-3 ซึ่งจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับมิเคลดัมสการ์ดนั้นคุมแดนกลางจนแมนยูต่อเกมกันไม่ติดส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีไรอันกาเฟนแบชนะคะที่ทำหน้าที่ครบครันทั้งเกมรุกและเกมรับซึ่งเขาแซวด้วยนะคะว่าจริงๆอาร์เนอร์เนี่ยสามารถดูเกมนี้ย้อนหลังเพื่อใช้เป็นคู่มือในการจัดการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ถึงแม้ว่าคำถามคือระหว่างซาร่ากับเคียซ่าเนี่ยจริงๆเคียซ่าดูเหมือนมีความสดกว่าเพราะว่าเคียซ่าเองเนี่ยปฏิเสธในการที่จะไปรับใช้ทีมชาติอิตาลีอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาอยากจะให้ร่างกายตัวเองนั้นมีความพร้อมที่สุดกับสโมสรซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็มองว่าก็ควรจะใช้เคียซ่าลงบ้างแต่สุดท้ายเขาเชื่อว่าคงหนีไม่พ้นโมฮัมเหม็ดซาร่าเพราะอย่างที่เคยบอกไปโมฮัมเหม็ดซาร่าคือผู้เล่นที่ยิงและแอสซิสต์ใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง 19 ครั้งนี่คือทีมที่ซาร่ามักจะโชว์ฟอร์มได้ดีเวลาเจอกันเป็นอันดับต้นๆและระบบของรูเบนอโมริม 3-4-2-1 นั้นก็มักจะปล่อยพื้นที่ริมเส้นให้กับคู่แข่งนั้นสามารถโจมตีได้โดยสถิติ 10 นัดหลังสุดในลีกในเกมแดงเดือดนะคะลิเวอร์พูลชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมและการใช้ช่วงเบรกนี้เพื่อหาวิธีเก็บชัยชนะเพิ่มเป็น 6 จาก 11 เกมนั้นคือสิ่งที่ทีมต้องทำอันนี้คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาบอกมานะคะว่านี่คือ 3 สิ่งที่ลิเวอร์พูลควรทำให้ได้ระหว่างที่พักเบรกทีมชาติทบทวนแท็กติกจัดการนาทีของผู้เล่นในการลงสนามและโฟกัสเต็มที่กับเกมใหญ่ที่เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาบอกว่าทั้งหมดนี้มันอาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในการกำหนดทิศทางทีมหลังจากที่กลับมาจากพักเบรกจะเป็นการขยับตัวเองเข้าใกล้มากกว่าเดิมหรืออาจจะทิ้งห่างมากกว่าเดิมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรายังคงต้องติดตามกันต่อไปนะคะทุกคนล่ะคะคิดยังไงเห็นด้วยไหมหรือคิดว่าเราควรจะต้องปรับและต้องแก้อะไรเพิ่มเติมกันบ้างส่งมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ